สวัสดีครับ วันนี้ จะมาเล่าเรื่องราว ประวัติหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด นี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ เรื่องราวของหลวงปู่ทวด เป็นที่รู้จักของชาวไทย ทั้งชาวพุทธ และชาวไทยมุสลิม โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณภาคใต้ของประเทศ ตั้งแต่พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และเลยไปถึงไซบุรี ของประเทศมาเลเซีย หลวงปู่ทวด ถือเป็นพระเกจิอาจารย์ในตำนาน ที่มีผู้ศรัทธาจำนวนมาก และสำคัญอีกรูปหนึ่ง ของเมืองไทย มีชื่อเสียงมากในสมัยอยุธยา เป็นราชธานี ท่านมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ เรื่องของหลวงปู่ทวดนั้น ปรากฏนามท่านว่าสมเด็จเจ้าพะโคะ ตามเอกสารท้องถิ่น และเรื่องราวตามตำนาน ว่าเป็นองค์เดียวกับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ปรากฏในคำบอกเล่า สืบต่อกันมา บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เรื่องราวของหลวงปู่ทวดนั้น นอกจากจะเป็นพระเกจิอาจารย์ และเป็นผู้มีบทบาทนำในการปกป้อง ประชาชน จากการปล้นของโจรสลัดมลายู และยังเป็นผู้นำทางวัฒนธรรม ที่ส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่น ตามเรื่องราว ท้องถิ่น ที่มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้รวมหลอมเป็นหนึ่งเดียว ดังเห็นได้จาก ครั้งเมื่อน้ำท่วมใหญ่ภาคใต้ ผู้คนบริเวณใกล้เคียง ต่างพากันทิ้งบ้านเรือน ไปยังวัดพะโคะ กราบไหว้ขอให้บารมีหลวงปู่ทวด คุ้มครอง วัดในแต่ละวัด ในพื้นที่ภาคใต้ เมื่อจัดสร้างพระ จะนิยมสร้างเป็นรูปหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ ซึ่งเป็นพระประเภทนิรันตราย มีประสบการณ์ด้านแคล้วคลาด จากอุบัติเหตุทั้งปวง ผู้คนที่นับถือ ต่างพบเห็นประสบการณ์ จนมีคำพูดว่า แขวนหลวงปู่ทวดแล้ว จะแคล้วคลาด ไม่ตายโหง นอกจากนี้ ยังมีคติความเชื่อ ว่าหลวงปู่ทวด ที่สร้าง ขึ้นใหม่ จากวัดต่างๆ หากผู้บูชามีจิตศรัทธาในหลวงปู่ทวด อย่างแท้จริง ก็จะเกิดปาฏิหาริย์อัศจรรย์ ได้เช่นเดียวกัน จนมีคนพูดในวงการว่า ใครที่แขวน หรือรถคันใด ที่มีพระหลวงปู่ทวด ไม่ว่าจะเป็นวัดใด รถคันนั้น จะแคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวง เพราะด้วยบารมี ของหลวงปู่ทวด จะช่วยคุ้มครอง ไม่ให้เกิดอันตราย ส่วนด้านประสบการณ์ต่างๆ ทั้งด้านเมตตา ด้านประสบความสำเร็จ การเจรจางานราบรื่น สามารถอธิษฐาน ขอบารมีหลวงปู่ทวด ช่วยคุ้มครอง ป้องกันภัย ต่างๆได้ วันนี้ก็พามาชม พระรูปหล่อหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ